สรุปหนังและนักแสดงคว้ารางวัลออสการ์ 2023 จบลงแล้วเมื่อวานนี้กับงานใหญ่ประจำปีแห่งวงการฮอลลีวูดกับงานประกาศผลรางวัลออสการ์ปี 2023 ซึ่งผู้ชนะก็มีทั้งตามที่หลายสื่อคาดการณ์และมีเรื่องที่เป็นม้ามืด เริ่มด้วยรางวัลบทดัดแปลงยอดเยี่ยมตกเป็นของเรื่อง Women Talking ต่อที่เรื่อง All Quiet on the Western Front ที่คว้า 4 รางวัลอย่างออกแบบ Production ดนตรีประกอบ กำกับภาพและภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยม หนังฮีโร่ Black Panther Wakanda Forever คว้ารางวัล Costumes Design รางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมตกเป็นของหนังอินเดียเรื่อง RRR การกลับมาในรอบ 30 กว่าปีของ Top Gun Maverick ก็ไม่เสียชื่อ เพราะคว้ารางวัลงานเสียงยอดเยี่ยมไปได้ ไม่ต่างจาก Avatar The Way of Water ที่กลับมาในรอบหลายสิบปีอย่างสมศักดิ์ศรีกับรางวัล Visual Effects และไฮไลท์ของงานคือ The Whale ที่สามารถคว้ารางวัล Makeup and Hairstyling แถมการแสดงของ Brendan Fraser ก็ยังส่งให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปได้ และที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งปีก็หนีไม่พ้น Everything Everywhere All at Once ที่กวาดไปได้ถึง 7 รางวัล กับบทภาพยนตร์ดั้งเดิม รางวัลตัดต่อ รางวัลกำกับ รางวัลนักแสดงสมทบชายและหญิงอย่างคีฮอยควนและเจมี่ลีเคอร์ติส รางวัลนักแสดงนำหญิงของมิเชลโย รวมไปถึงรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วย ลือลั่น Jenna Ortega อาจร่วมแสดงหนังภาคต่อ Beetlejuice 2 มีข่าวมาพักนึงแล้วกับหนังภาคต่อ Beetlejuice 2 หนังแฟนตาซีสุดเพี้ยนที่ภาคแรกสร้างปรากฏการณ์ฮิต จนกลายเป็นหนังในดวงใจของใครหลายคน ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ดูเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เพราะล่าสุดได้เผยแล้วว่าน่าจะเริ่มถ่ายทำกันในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนปีนี้ โดยยังได้ทิมเบอร์ตันมากำกับพร้อมผู้รับบทผีตัวป่วน Beetlejuice อย่างไมเคิลคีตันที่ก็ถูกวางตัวให้กลับมาร่วมแสดง และอีกข่าวที่กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงคือนักแสดงสาว Jenna Ortega ที่กำลังมาแรงจากซีรีส์ Wednesday และหนังภาคต่อ Scream 6 ที่ล่าสุดเธอกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาเพื่อร่วมแสดงในหนังด้วย โดยหลายสื่อคาดว่าเธอน่าจะได้รับบทเป็นลูกสาวของลีเดีย ตัวละครในภาคแรกที่แสดงโดยวิโนนาไรเดอร์ แม้ตอนนี้จะยังไม่มีการคอนเฟิร์มใดๆ แต่แฟนๆ ต่างก็ลุ้นให้เธอได้กลับมาร่วมงานกับเบอร์ตันอีกครั้ง พร้อมตั้งตารอที่จะได้เห็นโลกแฟนตาซีแสนแปลกตาฉบับทิมเบอร์ตันที่ต่อยอดมาในปัจจุบันหลังห่างหายไปนานกว่า 35 ปีค่ะ สนุกอบอุ่นประทับใจกับงาน NONT TANONT Birthday Sport Party ผ่านไปแล้วค่ะกับกิจกรรม NONT TANONT Birthday Sport Party ที่ก็เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ 27 ปีของนนทนนท์เมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา โดยงานก็มาในธีมกีฬาสีที่เหล่าแฟนคลับต่างเตรียมพ็อปมาแบบจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ชุดเดินขบวนพาเหรดและการตกแต่งสแตนเชียร์นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันกีฬาอันแสนดุเดือดที่เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร แถมงานนี้บอสสตีฟก็ยังมาลงสนามแข่งขันชักเกยอร์กับนนทนนท์ด้วยก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยเลือกเชียร์ไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ สนุกสนานกันไปแล้วนะคะ ก็มาปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากนนทนนท์ที่นำเพลงฮิตมามอบความสุขให้กับแฟนๆ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งของงานก็ได้นำไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นงานวันเกิดที่สนุกเป็นกันเอง แถมยังได้อิ่มบุญสร้างความประทับใจให้ทั้งศิลปินและแฟนคลับกันไปเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกนะคะ กลับมาพบกับน้ำได้ใหม่เวลาเดิม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ